ที่มาหลายปีแล้วครับเป็นสิบกว่าปีแล้ว ที่มาอยู่ด่าน <coughs> ตาม ช่วงเทศกาลปีใหม่แต่ว่าจะเป็น สงกรานต์เทศกาล นะครับ ปฏิบัติมาโดยตลอดกับทีมงาน ทีมงานอสมกับพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาอยู่ร่วมกัน เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของ อปพลผู้ใหญ่บ้านอสมเพื่อรักษาความสงบดูแลในพื้นที่เพื่อบ่ให้มันเกิดในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้มัน พร้อมเพรียงกันนะครับ ปฏิบัติกันมากันหลายปีแล้วล่ะสิบยี่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับก็มาอยู่จุดนี้ประจำประจำ นะครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับทางส่วนกลางที่มาเยี่ยมพวกผมมื้อนี้นะครับก็ดีอกดีใจนำเห็นมากที่ก็เป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจพวกผมพวกผมก็จะมีโอกาสต่อสู้ไป ในข้างหน้านะครับ สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมขออวยพร ให้เจ้าหน้าที่ที่มาเยี่ยมมายามและก็ทีมงานอสม ทุกคนปปพลให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้อายุวันนะสุขาภละตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกฮอดเป็นร้อยให้อยู่ดีมีแห้งหน้าที่การงานการเจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับพวกผม ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานส่วนกลางนะครับ
ครับผม นายโภคินหมู่โสพินตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองปิงครับ ก็ เป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการประจำ บ้านหนองปิงหมู่ที่หก ของตำบลโคกม่วงครับ ศูนย์จุดบริการประชาชนของอำเภอโนนสังของตำบลโคกม่วงก็ ขอให้ พี่น้อง ทุกครัวเรือนและก็ประชาชนที่ร่วมเดินทางสัญจรเส้น ถนน อำเภอศรีบุญเรืองโนนสัง ให้มีความสุขความเจริญและก็ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคน แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในการขับขี่ แล้วก็มาตรการที่เข้าจุดเฝ้า ระวังจุดตรวจจุดที่หกก็คือให้รายงาน ผู้ผ่านทางแล้วก็ประชาชนที่เดินทางเข้าหมู่บ้าน ก็ ซักถาม ประวัติแล้วก็ตรวจวัดไข้ ส่งรายงานทางอำเภอเพื่อป้องกันโควิดครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอเว้าภาษาอีสานอีสานอีสานเฮานะคะดิฉันนั่งบุตรศรีถาบุญเลี้ยงในตำแหน่งของประธานอสม ในตำแหน่งประธานของอสมในหมู่หก บ้านหนองปิงของเฮาเนี่ยค่ะตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ไป ได้มาอยู่จุดเว้นร่วมกับคณะทีมงานของฝ่ายปกครองฝ่ายอปพล มื้อนี้ในปีหกสี่ หกสาม หกสี่ต่อเนื่องกันเนาะค่ะ เพื่อมาคัดกรองผู้ที่ กลับจากต่างจังหวัดเข้ามาในหมู่บ้านรายงาน เข้าหน่วยไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของตำบลโคกม่วงของเฮาเป็นตัวแทนของ พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านหนองปิงของเฮานะคะเพื่อวัดอุณหภูมิแต่ว่าปีนี้มาจุดนี้เพียงคือบ่มีเครื่องวัดเพราะว่าเครื่องวัดมันเสียก็เลย เพียงแต่ซักประวัติที่ว่ามาผู้นั้นผู้นี้มาจ้ะค่ะ ก็คืออำนวยความสะดวกให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาในหมู่บ้านหนองปิงของเฮาเนาะค่ะ คือให้กำลังใจลูกหลานผู้ที่ไปที่มาสัญจร แล้วก็เฝ้าระวัง ว่าผู้ไปผู้มาว่าให้ไปมาเข้าบ้านก็ให้รักษากักตัวปฏิบัติรักษาตัวเองกักใส่แมสห้ามเข้าไปชุมชน ป้องกันโรคโควิดกำลังระบาดเนาะค่ะ ดิฉันก็ขออวยในปีใหม่นี้ขออวยพรให้คณะทีมงานอสมทุกท่านอปพลทุกท่านและคณะส่วนกลางที่มาเยี่ยมมื้อนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นะคะดิฉันก็ไม่มีหยังหลายเด้อค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ
สี่
หนองปิงร่วมใจ กลับบ้านปลอดภัย สวัสดีปีใหม่